ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับสมาชิกนะวันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทย7สีนะครับสมาชิก <coughs> มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่22พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช2563นะครับสมาชิก ก็ก่อนที่ จะให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับมวยหูเอคนรักมวยไทยครับภาคสุดติดขอบเวทีทุกช่องครับ มีตัวตนจริงทำงานจริงแน่นอนนะครับเพียงเดือนละ500 บาทเท่านั้น500 บาทเท่านั้นนะครับสมาชิกนะ VIP ถือเครื่องเข้าเวที 1,000 บาทครับ รายเสียงเดือนละ300 บาทนะครับแล้วก็ ทดลองฟังครับอาทิตย์ละ300 บาทนะครับนะ ก็ <coughs> ฟังวันเดียว200 บาทนะครับสมาชิกนะก็โทรมาเลยครับ0625284737 0625284737นะครับ หรือ 0821292962 ครับ 0821292962 นะครับไปดูเอาเสื้อผ้าข้างนอกไปแล้วเสื้อผ้าในตู้ไปดู ไปหาดูตรงนู้นไป เอาผ้าของหนูไปด้วยดิ 0821292962 ครับก็ฝากผู้สนับสนุนหลักด้วยครับ เว็บนี้มาตรฐานนะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยหายห่วงนะครับเดี๋ยวผมลงแปะลิงก์ด้านล่างไว้นะครับนะ ผมจะแปะไม่ค่อยได้ครับงวดที่แล้วก็แปะเว็บนี่นะครับช่องโดนบล็อกเลยนะครับนะแปะไม่ได้นะสมาชิกทักถามเอานะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ ID เข้าไปให้นะครับสมาชิกส่งแค่ ID เข้าไปให้นะก็บอกว่ามาจากมวยหูเอคนรักมวยไทยสมาชิกนะ ก็ฝ่ายกลุ่มนี้กลุ่มพักยกครับกลุ่มพักยกมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับบวกมวยหูเจ้าเวหานะครับบวก เสียบแปะสายสี่นะครับนะการันตีการเงินมั่นคงปลอดภัยหายห่วงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับอันนี้ ก็ ID ครับ ID ครับ AA 13092536ครับ AA 13092536ครับกลุ่มมวยพักยกครับเปิดให้ท่านได้เล่นทุกวันเลยครับนะอยู่บ้านก็เล่นได้อยู่บ้านก็ตีลังกานอนเล่นได้นะครับนะสมาชิกก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับนะผมจะวิจารณ์เร็วหน่อยนะครับสมาชิกก็ มวยอาทิตย์นี้ผมดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่สมาชิกดูไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่มันเท่าไหร่นะครับสมาชิกนะผมดูว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะคู่ที่1กรไดมอนด์98หรือกรเพชรพญาไทกรวิษณุกลการเนี่ยตัวเดียวกัน พบกับเจ้าลุ่งทิวาสิทธินายกโมด เข้าไปลูกเลย ลุ่งทิวาสิทธินายกโมดนะครับสมาชิกก็ มวยคู่นี้ชกกันด้วยกัน121 ปอนด์นะครับสมาชิก ก่อนล่าสุดต่อยไว้ครับชนะน็อกยก2อาเมียนฮอเซน คามารีนักชกอิหร่านที่ถนนที่รัชดานะครับวันนั้นก็ยกแรกโดนสับศอกร่วงไป2นับอะ ยก2ขึ้นมาเนี่ย วันนั้น ก่อนเนี่ย ยังไงอะ ก่อนยกสองก่อนชนะน็อกนะครับในวันนั้นนะ ส่วนลุงที่วาล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนกิตอรุณ พยักลายสายนะครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ มวยตัวนี้ผมไม่รู้จักเลยนะครับนะผมไม่รู้จักนะครับ ผมไม่รู้จักเลยนะครับมวยคู่นี้นะ ผมดูเลทให้นะครับแป๊บนึงเลทมาแล้ว เลทล่าสุดนะครับ คู่นี้ไม่เปิดเลทไม่เปิดคู่นี้แพงน่าจะแพง ดูชงเลยครับสมาชิกดูชงเลย เลทคู่นี้ดูชงเลยสมาชิกนะ ผมดูชงเลย ก็เจ้ากรเป็นมวยคนจัดสมาชิกเป็นมวยทีมงานคนจัดอ่ะ เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องหลากหลายนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้าค้ำแทงอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับหลักเหลี่ยมดี ส่วนเจ้า ลุงทิวานะครับสอบถามทีมงานนะครับจุดใต้เขาบอกว่า ก็เป็นมวยใช้ได้นะครับแต่ก็ดูว่าเกรดไม่ถึงมาชกในเมืองกรุงก็เป็นรองเยอะเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหลากหลายครับเตะหนักต่อยแรงนะครับก็เป็นมวยประเภทบูดุดันนะ อาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับนะ เป็นมวยล่ำเตี้ยสั้นล่ำนะครับเตะต่อยหนักแรงนะสมาชิกมวยคู่นี้ก็ ขึ้นมาน่าจะมีกร 2-1 อ่ะ ขึ้นมาน่าจะมีกร 2-1 นะครับนะผมดูมวยคู่นี้ผมดูกรดีกว่า ว่าจัดชงเลยนะสมาชิกนะแต่เลทปิดนะไม่รู้ว่าปิดเพราะอะไรปิดเพราะว่าน่าจะหลุดหรือเปล่า ก็ชอบกรนะชอบมวยคนจัดไปก่อนนะครับน้ำเงินผมไม่เคยเห็นนะถ้าผมเคยเห็นเนี่ยผมวิจารณ์ได้อยู่นะผมไม่เคยเห็นนะ สมาชิกนะ ก็ชอบกรนะครับชอบมวยคนจัดไปก่อนนะครับสมาชิก มาดูคู่ที่2ครับแดงเป็นเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับหรือเจ้าเพชรเฉลียวป่าพยอมนะครับหรือเจ้าเพชรชานนท์เฉลียวป่าพยอมนะครับ พบกับรีโวบางกอกอะไรยนต์ หรือเจ้าเพชรเกียรติเพชรนักบินอะไหล่ยนต์นะครับนะ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัด150 ปอนด์นะครับชกกันพิกัด150 ปอนด์ เดี๋ยวผมเช็คเลทให้นะ เลทล่าสุดเปิดเพชรชานนท์ 11-8 นะครับเลทเปิดเพชรชานนท์ 11-8 นะครับวันนี้เปิดไปที่เจ้าเพชรชานนท์ 11-8 เจ้าเพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับหรือเจ้าเพชรชานนท์เฉลียวป่าพยอมนะครับเป็นมวยทีมงานคนจัดนะล่าสุดต่อยไว้ก็มีชนะคะแนน แอสเมน แกนจี้นักชกออสเตรเลียที่รัชดาแล้วก็มาชนะน็อกยก2โทฟิกนะครับ อับดุลลาเยฟนะครับ นักชกจอร์เจียที่รัชดานะครับ ส่วนลิโวล่าสุดต่อยไว้ก็มีชนะคะแนน ฮาร์ดี้ คอสฮานนักชกอิหร่านที่ถนนพระอาทิตย์แล้วก็มาชนะน็อกยก1แสงเชิญน้อย ศรี สุริยันโยธิน ที่ธนกรสเตเดียมนะครับสมาชิก เพชรชานนท์ครับ เป็นมวยทีมงานคนจัดเป็นมวยคนจัดนะพูดง่ายๆนะเป็นมวยขวาครบเครื่องดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับวงในก็มีลูกปั้มรัดฟัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนรีโวนะครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นเจาะยางขว้างกระจกอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายที่ว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายที่ออกน้ำหนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ไปปลายเนี่ยมียบมียุ่นมียบให้เห็นนะครับมีย่นมียุบให้เห็นนะ มวยคู่นี้นะครับนะเลทเปิดไปที่เพชรชานนท์ 11-8 ได้สูงยาว อาวุธหนักแรงทุกลูกแล้วเจ้า มวยคู่นี้ก็ ผมดูไม่ค่อยมันอะไรมวยช่อง 7นะครับผมดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะอาทิตย์นี้ สืบ วันนี้ผมชอบมวยคนจัดนะชอบไปที่เจ้าเพชรชานนท์เอกปัตตานี นั่งดูคลิปทั้งวันนั่งดูทั้งวันนะครับนะวันนี้นะก็ ออกไปที่เพชรชานนท์นะครับรีโวก็ประเภท ดักเตะดักเสียบดักแทงอาวุธหนักแรงทุกลูกต้นๆก็ถ้าไม่เตะเขาล่วงก็ไปปลายก็เสร็จนะเพราะว่าเจ้าเพชรชานนท์ใหญ่ยาวนะ ความหนักความแรงดีด้วยนะครับนะ ออกไปที่เพชรชานนท์ครับสมาชิกนะคู่ที่3ครับโดมพลันชัย
เสียงดัง
คู่ที่3นะครับเพชร คู่ที่3เป็นเจ้าโดมพลันชัยนะครับหรือเจ้าขวัญโดมเพชร40,000นะครับขวัญโดมต่อมินบุรีนี่ตัวเดียวกันสมาชิกนะพบกับเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัด128 ปอนด์ เลทเปิดเดี๋ยวดูเลทแป๊บนึงนะ ต้องย้ายก่อน เลทเปิดไปที่เจ้าโดม คู่นี้เลทเปิดใครต่อรองอ่ะเสมอโดมใครต่อรองอ่ะประมาณนี้สมาชิกนะ เลทเปิดใครต่อรองนะครับ โดมพลันชัยล่าสุดต่อยไว้ก็แพ้คะแนนเด่นเกียงไกรสิงห์มาวินที่ราชดำเนินชนะคะแนนเด่นเกียงไกรสิงห์มาวินที่ นครศรีแพ้คะแนนมหามงคลววังพรมที่จังหวัดนนทบุรีวันนั้นชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับสมาชิกนะชิงแชมป์ประเทศไทยก็ มันก็ เพิ่งกลับมาแหละเพิ่งกลับมาสมาชิกเพิ่งกลับมาแล้วก็ ไปปลายมีย่นมียุบไม่เห็นนะครับนะเร่งไม่ขึ้นนะครับนะหายไปนานนะเพิ่งกลับมาขยับขยายวันนั้นต่อยกับมหามงคลผมก็อยู่ วันนั้นโอ้โหได้เสียเลยวันนั้นก็บรรยากาศนี่เล่นเจ้าโดมแต่ว่า อาวุธมวยแพ้มหามงคลนะครับนะทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยการยืนระยะเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยวันนั้นนี่หัวจิตหัวใจดีครับแต่ร่างกายไม่ผ่านนะครับสมาชิกนะพบเจ้าเสือใหญ่ด้วยเจ้าเสือใหญ่ล่าสุดต่อยไว้ชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิต วันนั้นนะครับ ขาดแล้วราคาขาดแล้วครับไปกระโดดเข่าลอยนะครับกระโดดเข่าลอยเตะเจ้าเพชรอัศวินนะครับล่วงลงไปนับ8 ยก 5นะครับปลายยกนะครับเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยวันนั้น แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตที่หาดใหญ่ครั้งเราชนะนอกยก4ตวงทัพถอจราชีพที่จังหวัดนนทบุรี โดมครับ โดมพลันชัยนะครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับเปิดเกมนะครับเป็นมวยประเภทบูดุดันนะครับกล้าแลกกล้าชนกล้าสวนเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีบูดุดัน5ยกปลายแข็งแกร่งแข็งแรง แต่ความเป็นมวยน้อย ส่วนเจ้าเสือใหญ่เดชาเป็นมวย สดครับเป็นมวยบูเหมือนกันคู่นี้บูดุเดือดนะครับเป็นมวยบูนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีหมัดศอกคมอาวุธหนักแรงทุกลูก คู่นี้นี่ได้เสียแต่ว่าผมมองดูว่า ปลายๆเนี่ยความแข็งแกร่งความในการยืนระยะเนี่ยเจ้าเสือใหญ่ดีกว่าหน้าเล่นเป็นทีเด็ดนะ มวยสี่คู่ผมชอบเจ้าเสือใหญ่ตัวเดียวเลยหน้าเล่นเป็นทีเด็ดนะครับผมดูว่า กัน มาขยับขยายเนื้อตัวของโดยังจะไม่เข้าที่เข้าทาง มันเราชกกลางวันด้วย ชกกลางวันด้วยครับผมดูไป เจ้าเสือใหญ่ดูดีกว่าผมชอบเป็นทีเด็ดประจำรายการไปที่เจ้าเสือใหญ่ครับมวยคู่นี้คอยดูครับผมดูการยืนระยะการมั่นคงดูดีกว่าครับว่ามาชกกลางวันอีกแล้วชกกลางวันอีกด้วยนะครับโดมพลันชัยนะครับการทำน้ำหนักนะครับล่าสุดต่อยไว้130แบบวันนี้ต่อย128ทำน้ำหนักตอนเช้าด้วยนะครับนะ เฮ้ยอย่าไปขับรถน้องเลยเนย มาดูคู่ที่4ครับแดงนี่เป็น ET ที่เด็ด99นะครับ พบกับคมประตักซินบีมวยไทยนะครับ มวยคู่นี้ชกกันในพิกัด128ปอนด์129ปอนด์นะครับ129ปอนด์129ปอนด์ผมดูเหรียญล่าสุดให้นะครับ เอ้ยจะไปขับรถน้องเด่นนะ เหรียญล่าสุดเปิดคมประตัก19ครับเหรียญล่าสุดเปิดคมประตัก19ครับ คมประตักครับล่าสุดต่อย ET นะครับ ET นะครับ ล่าสุดต่อยไว้นะครับ ชนะคะแนนเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิที่ราชดำเนินแล้วมาชนะในครบสูตรแฟร์เทคที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็มาแทนนะครับนะ ก็สู้ไม่ได้เลยเจ้าครบสูตรวันนั้นนะครับนะส่วนคมประตักล่าสุดต่อยไว้แพ้คะแนนบอลวุฒิบ่าวชนะคะแนนบอลวุฒิบ่าววียินที่ภูเก็ตแล้วก็มาแพ้คะแนนวิวเพชรโกศลที่ช่องเจ็ดสี เลล่าสุดเปิดไปที่ เจ้า คมประตัก19นะครับสมาชิกนะเลทตอนนี้นะครับ ET ครับทีเด็ด99ครับ เป็นมวยเข่านะครับเดินเตะเดินต่อยเดินปั้มรัดฟัดตีสูงยาวเข่าแหลมครับกระโดดเข่าลอยแทงเข่าลอยเนี่ยประเภทอาวุธนี่หลากหลายเลย อาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับปลายมีฮึดตลอดนะครับส่วนเจ้าคมปตักครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักเสียบดักแทงสมาชิกนะหลากเหลี่ยมมวย IQ มวยสมองมวยดีนะครับนะ ประเภทนอกได้ในดีนะครับนะวงนอกมีลูกเตะก้านคอนี่ออกได้สวยมากครับเจ้าคมปตักนะครับ มวยคนนี้ผมวิจารณ์เลยผมมองไปที่คมปตักทีมบีมวยไทยครับผมดูจังหวะดักเตะดักเสียบดักแทงเนี่ยวงในก็ตั้งไว้นะครับนะผมดูดีกว่านะครับออกไปที่คมปตักซีนบีมวยไทยครับทวนกันอีกรอบครับ มวยชอบตัวที่1ตัวที่2เนี่ย ผมก็ได้พูดไปแล้วครับผมก็ชอบมวยคนจัดนะครับนะเพราะว่า คู่นี้ไม่มันผมมองไม่มันเท่าไหร่ ผมดูออกขาดด้วยนะครับนะเรทเปิดไม่แพงสำหรับเจ้าเพชรชานนท์ก็ดูหน้าต่อนะ ก่อนก็เรทปิดอะนะครับสมาชิกนะผมวิจารณ์คู่3คู่4เลยนะครับนะ ผมออกทีเด็ดไปที่เจ้าเสือใหญ่นะครับคู่3นะครับ การยืนระยะความมั่นคงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าไปที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับคู่ที่4ผมออกไปที่เจ้าคมประตักซีนบีมวยไทยครับทำไมผมถึงชอบครับ วงในครับวงในก็ไม่รู้ครับตั้งขวางคาไว้ วงนอกลูกดักเตะดักเสียบดักแทงครับอาวุธหลากหลายกว่าครับสมาชิก ที่เด็ด2ตัวนะครับที่เด็ด2ตัวนะครับผมชอบไปที่เจ้า เสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับกับ คมประตักจีนบีมวยไทยนะครับสมาชิกนะ2ตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับภาคสดติดขอบเวทีทุกช่องนะครับ มีตัวตนจริงทำงานจริงนะครับเพียงเดือนละ500 บาทนะครับสมาชิกนะก็ หลายเสียงครับเดือนละ300 บาทครับ VIP ถือก็เข้าเวที 1,000 บาทครับแล้วก็ ทดลองฟังอาทิตย์ละ300 บาทนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยกลุ่มพักยกมวยหูเอคนรักมวยไทยนะครับบวกมวยหูเจ้าเวหานะครับแล้วก็บวกเสียแปะสาย4นะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยหายห่วงนะครับทักมาที่ ID ครับ AA 13092536ครับ AA 13092536 A ภาษาอังกฤษนะครับนะก็โทรสมัครมวยหูก็062 528 4737ครับ062 528 4737หรือ082 129 2962 082 129 2962มีดีที่ในสายต้องมวยหูเอคนรักมวยไทยครับก็ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานในช่องทาง YouTube นี้ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ